ยุทธการลบแผนที่ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัสส์ ตอนที่ 4 เสียงระเบิดเหมือนกันแต่ต่างชนิดกันดังแทรกขึ้นมาในเสียงระเบิด M26 และ M67 เวียดกงใช้หลักการไม่เปิดเผยที่ตั้งในทำนองเดียวกันกับทหารลาวประเคนสากกระเบือมรณะจำนวนมหาศาลมากกว่าฝ่ายลาวเป็นเท่าตัวตอบโต้เข้าใส่ความตั้งใจของฝ่ายบุกมีมากกว่าการรอจังหวะกระทำได้ดีกว่าเวียดกงสำรวจจนแน่ใจว่าศัตรูปักหลักกบดานอยู่ตำแหน่งไหนบ้างดังนั้นผลออกมาจึงยิ่งกว่าคุ้มค่าเพียงจุดแรกเท่านั้นทำเอาทหารลาวถึงกับลดความรุนแรงลงเท่าตัวเสียงร้องโอดโอยระงมทั้งซ้ายขวาหน้าหลังเวียดกงใจเย็นสู้เก็บอาก้า RPG ไว้นิ่งๆจัดการส่งสากกระเบือต่ออีกเป็นคำรบ2เมื่อมี2ก็ต้องมี3 4แต่ละคำรบล้วนได้ผลทั้งสิ้นทหารลาวไม่ใช่แค่1หรือ2แต่มากกว่า3 4หรืออาจจะถึง5 6ต้องดาวดินทั้งบาดเจ็บทั้งตายคาที่มากมายจนเพื่อนฝูงไม่สามารถเข้าให้การช่วยเหลือได้แลไปทางไหนเห็นมีแต่เสียงร้องร่างของคนเกลือกกลิ้งจนน้ำแตกซากระเซ็นฝอยฟุ้งไปหมด เวียดกงฉวยโอกาสทองเมื่อเห็นว่าสากกระเบือสำแดงเดชได้ผลเกินคาดตัดสินใจดำรงหลักการเดิมต่อเหมือนอยากพิสูจน์ให้รู้กันชัดๆไปเลยว่ายุทธวิธีนี้ใครใช้ได้ดีและแนบเนียนกว่ากัน M26 M67 ไหนเลยจะทรงศักดาเดชเหนือระเบิดเหล็กด้ามไม้โดยเฉพาะความแม่นยำด้วยแล้วถือเป็นเครื่องวัดฝีมือของคนกันเลยทีเดียวลาวขว้างมาเวียดกงเฉยแต่พอเวียดกงขว้างไปลาวร้องจากทุกที แนวรุกของฝ่ายรุกกระจายขยายความยาวขนาดกว้างออกอีกเกือบเท่าตัวทั้งนี้สังเกตจากตำบลระเบิดที่เปล่งประกายไฟกับกลุ่มควันสีดำทะมึนพุ่งขึ้นมาจากร่องเลดหลุมบุคคลให้เห็นกับส่วนหนึ่งทำการคืบหน้าหมายผลักดันแนวต้านทานของทหารลาวให้ถอยไปรวมกันทางด้านหลัง ระเบิดลูกแล้วลูกเล่าจากท่าขว้างและท่าโยนที่ล้วนแม่นยำแผ่คำรามบึ้มกำมิได้ขาดทหารลาวเห็นท่าไม่ดีกำลังส่วนใหญ่เก็บ M16 เพราะไม่ต้องการเปิดเผยแหล่งวางตัวหันมาใช้ระเบิดสูตรเดียวกันสวนเข้าใส่ลาวขว้างเวียดกงขว้างขว้างกันไปขว้างกันมาได้ผลพอสมน้ำสมเนื้อระยะห่าง 20-39 ใครก็ขว้างไม่พลาดไม่ผิดเป้าหมายจำนวนมากมายโยเยะเต็มฐานถ้าขว้างไม่โดนบ้างก็ให้มันรู้ไปผลออกมาเช่นนี้แพ้ชนะน่าจะก้ำกึ่งกันแต่ลาวกลับแพ้แพ้เพราะจำนวนเมื่อลาวขว้าง10ลูกเวียดกงสวนลาวมา20ลูกเมื่อลาวขว้าง20เวียดกงสวนมา40ลูกกอบกับแนววางตัวของเวียดกงเริ่มโอบทางข้างทำการระเบิดส่วนปีกลาวจึงยิ่งระส่ำระสายหนัก M26 M67 สเปะสปะรวมอำนาจไม่ติดหมายตาด้านหน้าต้องระแวงด้านข้างหันไปด้านข้างโดนด้านหน้าสัตว์ทำอะไรไม่ได้แก้อะไรไม่ตกตายแม่งซะเลยดีกว่าให้รู้แล้วรู้รอดไป เวียดกงรุกด้วยอุดมการณ์เพื่อชัยชนะแต่เพียงอย่างเดียวไม่สนใจว่าตนต้องตายต้องบาดเจ็บใดๆชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตกำลังนักรบทั้งหลายจึงเฮโลเข้าหาศัตรูราวบ้าคลั่งเกมการต่อสู้ใดๆหากใจไม่ถึงคู่ต่อสู้ชัยชนะย่อมหลุดลอยไปแล้วครึ่งหนึ่งฉันใดเวียดกงกำลังกระทำกับลาวขณะนี้ลาวยิ่งรบยิ่งมองหาช่องทางหนีตรงกันข้ามกับเวียดกงยิ่งรบยิ่งต้องโหมเพื่อยึดพื้นที่แล้วประกาศชัยชนะขั้นเด็ดขาด
ตอนตอนตอนถอยมาเลยพวกเราตอนตอน
แล้วฉากสุดท้ายก็มาถึงเสียงราวตะโกนร้องบอกโตนโตนทั่วทั้งฐานเวียดกงไม่รู้เรื่องแต่พอมองออกว่าเรากำลังเล่นเกมอย่างไรพลันสหายนักรบทั้งหลายก็พลุนพลันขึ้นมาจากหลุมล่องเลประทับพานท้ายอากาอัดเข้ากับสะโพกแน่นแล้วสาดกระสุนเข้าใส่ จีหมดสิทธิ์เพราะเป้าหมายเคลื่อนที่ไวเกินไปเจ้าของจึงหันไปใช้ระเบิดยางเก่าแทนจะเป็นอะไรก็สุดแท้ทุกอาวุธสามารถปลิดชีวิตศัตรูได้เหมือนกันหมด วันเดียวกันเวลาเดียวกันภายใต้พยับเมฆหมอกฝนที่เทลงมาราวกับฟ้ารั่วณบริเวณด้านทิศใต้ของสนามบินล่องแจงเวียดกง 20 คนภายใต้การนำของร้อยเอกเดืองยันวาหัวหน้าหน่วยก่อวินาศกรรมกำลังคืบคลานเข้าสู่สนามบินเคี้ยวเล็บติดปีกของเหล่าศัตรูอย่างมั่นใจ ทัศนวิสัยเป็นใจยิ่งนักช่วยให้วินาศกรทั้งชุดลุกคืบหน้าได้เส้นทางประชิดเป้าหมายเข้าไปโดยไม่ยาก ยามมงพากันเก็บตัวเงียบอยู่บนป้อมสูงยามสายตรวจยานยนต์หยุดรถเข้าชายคาหลบฝนรอเวลาฝนหยุดค่อยออกตรวจใหม่ทุกอย่างสบายๆสไตล์อเมริกัน ฝนแรงฟ้าคะนองพายุจัดเครื่องปั่นไฟฟ้าในสนามจำเป็นต้องหยุดเพื่อความปลอดภัยไฟฟ้าทั่วสนามบินพลันดับพรึบลงทั่วทุกแห่งมืดปิดไม่ว่าลานจอดเสารั้วริมถนนป้อมยามสูงหอบังคับการบินอาคารที่พักเป็นห้องปฏิบัติการสื่อสารที่ใช้เครื่องปั่นไฟอะไหล่ขนาดเล็กสำหรับภายในโดยเฉพาะ เวียดกงพอใจนึกไม่ถึงว่าบารมีแห่งท่านโฮจิมินห์ผู้เปรียบประดุจเทพเจ้าของชาวเวียดนามเหนือจะสามารถดลบันดาลให้ฟ้าฝนเป็นใจจนก่อให้เกิดความมืดปกคลุมเหนือพื้นที่อาณาบริเวณเป้าหมายได้กำลังใจคึกคักขึ้นมาอย่างไม่ตั้งใจเรี่ยวแรงมีเท่าไหร่โหมใส่จนสิ้นสองเท้าสองแขนกระดึบคืบคลานผ่านลอดรั้วลวดหนามหีบเพลงขนาด3วงซ้อนอย่างไม่เหน็ดไม่เหนื่อยไม่รู้สึกเจ็บแสบยามถูกหนามเล็กแหลมคมขีดข่วนเนื้อตัวลายพร้อยแม้แต่น้อย ผ่านด่านลวดหนามหีบเพลงแล้วไปถึงแนวลวดหนามรั้วความสูง15เส้นแต่ละเส้นห่างกันแค่ฝ่ามือมีเส้นขัดขวางเพิ่มความแข็งแรงทุกๆระยะ50เซนติเมตร เวียดกงใช้ครีมคมกริบแข็งแรงที่เตรียมมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะตัดเจาะแล้วแหวกหลังเป็นช่องพอที่ตัวคนมุดผ่านไปได้ร่วม2ช่องช่องละ10คนใช้เวลาไม่ถึง1นาทีทุกคนก็สามารถละเหตุเข้าไปเดินเล่นภายในเขตห่วงห้ามเฉพาะของทหารอเมริกันได้อย่างสบายใจเฉิบ ได้ยินเสียงเวรมงคุยกันเบาๆบนป้อมสูงมองเห็นบุหรี่ไฟวาบวาบท่าทางบ่งบอกถึงความไม่ระแวงระไวใดๆระยะห่างระหว่างป้อมไม่มีทางที่ใครจะมองเห็นภายใต้ความมืดที่ไม่มีแม้แต่แสงดาวได้ เวียดกงแยกตัวออกเป็นสองกลุ่มค่อยๆคืบคลานข้ามถนนลูกรังไม่ต้องระวังเรื่องเสียงให้มากนักเพราะฟ้าร้องคืนๆช่วยกลบเกลื่อนให้แล้วสายฟ้าแลบแปบยาวแสงสว่างสาดให้เห็นเครื่องบินจอดเป็นแถวในกลุ่มของตัวเองชัดเจนเฮลิคอปเตอร์อเมริกัน2เครื่องสปุกกี้ C-47 นักบินลาว4เครื่องเต28นักบินม้ง4เครื่องพอตเตอร์เครื่องตรวจการนักบินอเมริกัน2เครื่องทั้งหมดจอดอยู่ไม่ห่างกันจนเกินไปนัก อาคารที่พักอยู่ทางฝั่งหนึ่งของลานจอดมองเห็นแสงสว่างจากไฟฉายวูบวาบวูบวาบไม่มีเขาว่าคนฉายไฟจะออกมาเดินเล่นภายนอกทั้งของมงลาวอเมริกันหรืออาจจะมีทหารเสือพรานไทยอยู่ด้วย อาคารปฏิบัติการสื่อสารมีแสงไฟสว่างจ้าเปิดตลอดเช่นเดียวกับบนหอบังคับการบินเห็นแสงไฟดวงน้อยๆแสงลิบหลี่ลิบหลี่พอมองเห็นแต่ภายในเรดาร์หยุดหมุนไปนานแล้วเนื่องจากสู้กระแสลมแรงไม่ไหวทุกอย่างล้วนเป็นโชคของวินาศกรเวียดกงทั้งสิ้น เวียดกงสองกลุ่มแยกทางกันเดินคนละขอบของรันเวย์แผ่นเหล็กรังผึ้งสีดำปนสนิมอัดแน่นติดพื้นดินช่วยพรางแสงเสียงและสีความกว้าง150เมตรความยาว 1,500 เมตรพื้นที่ขนาดนี้หากกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเสียรับถูกตรวจพบอีกชุดหนึ่งจะยังคงรักษาความลับไว้ได้ สองเท้าก้าวเดินสายตาสายมองตามแหล่งปรากฏแสงไฟซึ่งหากมีการเคลื่อนไหวใดๆจากกลุ่มศัตรูจะมองเห็นและรู้ตัวแต่เนิ่นๆย่ามผ้าใบบรรจุเครื่องระเบิดพร้อมอุปกรณ์ของสะพายขวางไหล่ในมือถืออากา47แบบพับฐานอาวุธประจำกายหน่วยกล้าตายหรือชุดก่อวินาศกรรมตัวปืนสั้นช่วยให้เกิดความคล่องแคล่วขณะเดินทางหรือเคลื่อนที่กระสุนอะไหล่คนละ4แม็กพันไว้รอบเอวพร้อมมีดเดินป่าอเนกประสงค์ อีก100 เมตรกว่าๆเล็กน้อยจะถึงลานจอดเป้าหมายขนาดใหญ่สีดำทะมึนชายเงายามเมื่อต้องแสงฟ้าแลบแลเห็นเด่นเป็นสง่าน่าเข้าหาเพื่อทำลายมากกว่าน่ากลัวเกรงเมื่อถูกมันโจมตี เวียดกงสำรวจความสงบเงียบบริเวณรอบตัวอีกครั้งมือขวากุมอากามือซ้ายพยุงยามไม่ให้ส่วนก้นสัมผัสพื้นจิตใจมุ่งสู่เหล่าเครื่องบินอย่างแน่วแน่ สายฝนเริ่มจากเม็ดเล็กๆโตกว่าเกล็ดฝอยนิดเดียวเป็นเม็ดใหญ่สาดเทจากท้องฟ้ากระทบแผ่นเหล็กรันเวย์เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเวียดกงต่างกลุ่มต่างรับมอบภารกิจไปแล้วกลับมารวมกันในกลุ่มของตัวเองเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อรับทราบคำชี้แจง สหายเราต้องแบ่งคนในกลุ่มของเราเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งเข้าวางระเบิดเครื่องบิน2คนทำลายฮอ2เครื่องอีก4คนทำลาย C-47 อีก4เครื่องนี่ไม่ใช่การแบ่งมอบคนละเครื่องนะแต่เป็นการแบ่งมอบให้ช่วยกันทำช่วยกันประกอบระเบิดฮอ2เครื่องใช้สวิตช์จุดระเบิดตัวเดียวกัน C-47 ก็เช่นกันสายพ่วงสายชนวนระเบิดให้ถึงกันทุกเครื่องเป็นวงจรเดียวกันด้วย สายนักรบที่เหลือจะทำหน้าที่คุ้มกันหากศัตรูรู้ตัวเข้ามาทำการต่อสู้สายคุ้มกันจงทำหน้าที่ให้เด็ดเดี่ยวเพื่อให้สายนักรบชุดทำลายเครื่องบินดำเนินภารกิจต่อไปจนสำเร็จอย่าลืมสุดยอดของภารกิจอยู่ที่เครื่องบินไม่ใช่การรบการปะทะไปทุกคนแยกย้ายกันไปได้ สายฝนเทลงหนักขึ้นอีกเท่าตัวพายุโหมกระหน่ำซัดจนโดนใบพัดเครื่องบินสั่นสะท้านแสงสายฟ้าแลบสาดส่องสว่างไสวทั่วทั้งสนามบินและเลยไปถึงขุนเขาใหญ่น้อยรอบด้านเวียดกงแบ่งกลุ่มย่อยออกทำงานตามหน้าที่โดยไม่มีอาการหวาดหวั่นต่อสิ่งใดแม้ตระหนักดีว่าณสถานที่แห่งนี้เปรียบดังถ้ำเสือซึ่งพรานใจกล้าเท่านั้นจะหาญคิดหักเอาด้วยพละกำลังได้ย่อตัวต่ำลงแล้วเดินครึ่งเข่าไม่ให้เกิดความสูงจนเป็นภาพตัดเส้นขอบฟ้าตอนฟ้าแลบฟ้าผ่าส่วนคุ้มกันแยกตัวออกไปส่วนทำลายตรงดิ่งเข้าหาเป้าหมายทั้งสองส่วนอยู่ในสายตาซึ่งกันและกันตลอดเส้นทางระยะ50 เมตรก่อนถึงวินาศกรเวียดกงเตรียมตรวจการครั้งสุดท้ายหมอบตัวราบลงนอนแนบกับพื้นระมัดระวังอุปกรณ์วัตถุโลหะในกายกระทบพื้นเหล็กรันเวย์สายตาสำรวจอย่างละเอียดว่ามีเวรยามประจำเครื่องบินแต่ละเครื่องหรือไม่